Test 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 โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลทดสอบทดสอบทดสอบเสียงทดสอบเสียง สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับศรัทธา channel หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องครับ ครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับก็คือ วันนี้ก็วันที่วันที่เก้านะครับผมเก้าเมษายนหกเจ็ดนะครับเป็นคลิปล่าสุดของศรัทธา channel นะครับ ส่วนอีก ช่วงวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี้ คงจะไม่มีคลิปให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันนะครับเพราะว่าติดภารกิจนะครับผม ติดภารกิจหรือว่าหยุดยาวนะครับผม คงจะมีคลิปใหม่มา ลงให้พี่วินเพื่อนรับชมก็ประมาณที่สิบหกนะครับผมสิบหกหรือสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็ได้อาราธนานะครับ เทพนะครับผมหรือว่ามีดเทพศาสตรานะครับของหลวงพ่อกวย จังหวัดชัยนาทนะครับ มาชมกันเลยนะครับ ครับนี่ก็ คือ มีดเทพศาสตราหลวงพ่อกวยนะครับผมหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นศิษย์ ต้นๆนะครับผมหรือว่าศิษย์เอกของหลวงพ่อเดิมก็ว่าได้นะครับท่านก็เป็นศิษย์เอกหลวงพ่อเดิมก็ว่าได้นะครับเพราะว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพท่านก็ ศิษย์ประสาทวิชานะครับถ่ายทอดวิชา เกี่ยวกับมีดหมอนะครับผมเกี่ยวกับมีดหมอให้หลวงพ่อกวยนะครับผมหลวงพ่อกวยก็ ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับพี่น้องครับตามประวัติเล่ามานะครับพี่น้องครับ ลองส่วนหลวงพ่อเดิมนั้นท่านก็ได้ศึกษาเล่าเรียนจากหลวงพ่อลุ่งอีกทีนะครับผม ได้ข่าวว่าท่านก็ ประวัติของท่านก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับหลวงพ่อลุ่งนะครับผมหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับพี่น้องครับ นะครับผมเป็นมีดเทพศาสตรานะครับสวยงามมากนะครับ รวมด้ามและฝัก รวมด้ามและฝักมาดูความยาวนะครับ รวมด้ามและฝัก ก็น่าจะประมาณ เก้านิ้วครึ่งนะครับด้ามและฝักเก้านิ้วครึ่งนะครับผม ด้ามและฝักเก้านิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ ความยาวด้ามและฝัก รวมด้ามและฝักยาวประมาณยาวเก้านิ้วครึ่งนะครับ มาดูด้านในครับผม มาดูเฉพาะใบนะครับ มาดูเฉพาะใบ เฉพาะใบนี้ก็ห้านิ้วพอดีนะครับพี่น้อง ความยาวห้านิ้วพอดี ไซส์กำลังเหมาะนะครับกำลังพกพาได้สะดวกสบายนะครับขนาดห้านิ้ว เฉพาะใบห้านิ้วนะครับผม เป็นมีดลายนาคเกี้ยวนะครับตอกลายนาคเกี้ยวของหลวงพ่อกวยนะครับผม แล้วก็ปิดทองคำเปลวนะครับปิดทองคำเปลวด้วยนะครับ เป็นนาคคู่เป็นนาคคู่พันกันหรือว่าเกี่ยวกันนะครับ นาคเกี้ยวพาราสี รอยอักขระตอกรอยตอกเหล็ก เป็นงานมือครับแกะด้วยมือตอกด้วยมือไม่ใช่เครื่องจักรนะครับพี่น้องครับ แกะได้สวยสดงดงามนะครับพี่น้องนาคคู่นาคเกี้ยว ปิดด้วยทองคำเปลว นะครับ ปิดด้วยทองคำเปลวทองคำเปลวนี่เก่านะครับ ทองคำเปลวนี่เก่ามากนะครับไม่ใช่ว่าทองคำเปลวเพิ่งมาปิดทีหลังนะครับผม อันนี้คงจะปิดมาจากวัดนะครับ ตามดูตามที่ดู เนื้อหาของ ทองคำเปลวนะครับผมดู ความเก่านะครับผมความเก่ากับความ ใหม่มันจะแตกต่างครับแตกต่างกันนะครับปิดปิดนานแล้วก็ปิดปิดเก่ากับปิดใหม่มันจะแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับคือเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวย ตรงโคนมีดนี่ก็เป็นยันนะครับผม ส่วนมากบรรดาสะสมก็จะบอกว่าเป็นยันยันตุ๊กตานะครับเป็นยันตุ๊กตา นะครับผมยันตุ๊กตานะครับ นี่ครับ เอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยตรงนี้ก็เป็นยันนะครับ ยัน ใบมีดจะออกขาวนะครับใบมีดจะออกเป็นเหล็กขาว เหล็กขาวผสมนะครับผมคงจะคงจะเป็นเหล็กผสมนะครับพี่น้องครับด้านนี้ก็เป็นยันตุ๊กตานะครับผม ด้านนี้ก็เป็นยันตุ๊กตา ทั้งสองด้านนะครับยันตุ๊กตานะครับ เห็นไหมครับ สวยงาม ตรงนี้ของ นี่ครับ ด้านบนก็เป็นยันนะครับผม ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ ถ้าเป็นยันนี้ต้องไปให้อาจารย์แซมนะครับผมอาจารย์แซมนครสวรรค์ <laughs> ท่านเป็นสายมีดหมอโดยตรงครับท่านคงจะอ่านอักขระยันแบบนี้อ่านออกนะครับ ก็ ดูคลิปท่านอยู่เรื่อยๆนะครับผมผมก็ติดตามดูคลิปท่านอยู่เรื่อยเป็นประจำนะครับของอาจารย์แซมก็เป็น เอฟ ซี ของท่านนะครับอาจารย์แซมท่านก็ เป็น บุคลากรที่มีความรู้นะครับผมด้านมีดหมอหลวงพ่อเดิมแล้วก็มีดหมอสายอาจารย์ต่างๆไม่ไม่ธรรมดานะครับ นะครับด้านนี้ก็ปิดทองคำเปลวนะครับทองคำเปลว สวยงามแล้วก็มีความเก่านะครับไม่ใช่เพิ่งมาปิดนะครับทองคำเปลวอันนี้ปิดมานานแล้วครับ สันนิษฐานว่าคงจะปิดมาจากวัดนั่นแหละครับ ด้านนี้เป็นอักขระนะครับผมด้านนี้จะเป็น หน้าคู่นะครับหรือว่าหน้าเกี้ยว ด้านนี้จะเป็นอักขระอักขระยันนะครับพี่น้องครับ เป็นเหล็กขาวนะครับ เหล็กขาว คำว่าเหล็กขาวนี่ผมว่าน่าจะมีส่วนผสมของ โลหะอื่นๆนะครับคงจะเป็น ไม่ตะปูก็ เหล็กยึดโบสถ์นะครับผมเป็นตะปูยึดโบสถ์หรือว่า ตะปูสังฆวานรหรือว่ามวลสารต่างๆนะครับผมของในยุคของหลวงพ่อกวยท่านคงจะหามา ท่านคงจะเตรียมมวลสารหรือว่าเตรียมอุปกรณ์ในการ ตีมีดให้ลูกศิษย์ลูกหาท่านคงไม่แพ้ พระอาจารย์อื่นหรือว่าหลวงพ่ออื่น นะครับผมคงจะมีคล้ายๆกับ ของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งไปอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าท่านก็เป็นสายเดียวกันกับหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งนะครับพี่น้องครับ บางท่านก็บอกว่าเป็นปีกเครื่องบินบางท่านก็บอกว่าเป็นเหล็กช้อนส้อม เหล็กช้อนส้อมนี่คืออะไรครับผมก็ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันนะครับคำว่าเหล็กช้อนส้อมหรือว่าเหล็กปีกเครื่องบินอันนี้พอจะเข้าใจนะครับผม เราจะนำมาตีเป็นแท่งเลยนะครับหรือหรือหรือจะนำมาผสมกับมวลสารต่างๆมวลสารอื่นๆเช่นพวกตะปูสังฆวานรตะปูตะปูยึดโบสถ์หรือว่า โลหะธาตุอาถรรพ์พวกตระกูลของแร่ธาตุกายสิทธิ์เช่นเหล็กไหลหรือว่า ธาตุต่างๆอย่างนี้ครับ โลหะต่างๆคงจะมีหรือเปล่าครับ ลองนึกดูนะครับพี่น้องครับ คำว่าเหล็กขาวผมว่าจะเป็นเหล็กแท่งเดียวหรือเปล่าอันนี้ผมต้องถามผู้รู้นะครับต้องถาม ผู้รู้หรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านมีดหมอนะครับผม ทำไมถึงเป็นเหล็กขาวครับถ้าจะเอาตะปูสังฆวานรตะปูก็เป็นสีดำเป็นสนิมอยู่แล้วใช่ไหมครับ เหล็กยึดโบสถ์ก็เหล็กยึดโบสถ์ก็เป็นสีดำอ่าก็เป็นสนิมอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นเหล็กเพราะว่าเป็นเหล็กไม่ใช่ โลหะ อย่างอื่นไม่ใช่เหมือนกับช้อนส้อมไม่ใช่เหมือนกับสแตนเลสอย่างนี้ครับคงจะเป็นสนิมนะครับผมแต่พอผสมผสานกันออกมาตีออกมาเป็นใบมีดแล้วทำไมออกมาเป็นสีขาว อันนี้ก็น่าแปลกนะครับผมหรือว่า ผมส่วนตัวผมนึกผมคิดว่า โลหะที่ออกมาเป็นสีขาวคงจะมีคงจะมีส่วนผสมของ คล้ายๆกับ เป็นอะไรล่ะเขาเรียกอลูมิเนียมหรือว่าเป็นคล้ายๆกับ ปีกเครื่องบินอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าปีกเครื่องบินนี่คง คงจะเป็นเหล็กชนิดแบบคล้ายๆกับโลหะแข็งครับโลหะแข็งคล้ายๆกับอลูมิเนียมอย่างนี้นะครับผม แล้วตีออกมาถ้าผสมจริงๆนะครับผมตีออกมาไม่ไม่เห็นมีรอยสนิมเลยนะครับ จะไม่มีรอยสนิมให้เห็นนะครับผม นะครับผมที่ว่าเป็นเหล็กขาวเหล็กขาวนะครับที่เรียกกันว่าเหล็กขาวเหล็กขาวนี่นะครับผม อ่า เหล็กอื่นๆจะจมหายไปในใบมีดหรือว่ายังไง <laughs> ไม่เห็นร่องรอยนะครับว่าจะมีมวลสารอื่นผสมด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนเราตอนช่างเขากำลัง ตอนช่างกำลังหลอมนะครับผมหลอมเหล็กแล้วมาเท หลอมโลหะทั้งต่างๆครับผมส่วนมากมาผสมกัน หลอมโลหะแล้วมาตีเป็นใบมีด โลหะไหนที่มีความแข็งก็จะจมลงลึกใช่ไหมครับโลหะไหนที่มีความอ่อนอย่างนี้ ความละเอียดอ่อน โดนความร้อนละลายไวอย่างนี้ก็จะจะอยู่เหนือเนื้อผิวนี่ครับ อยู่เหนือผิวนะครับอันนี้ผมสันนิษฐานนะครับผม แล้วพอตีเป็นใบมีดออกมาไม่เห็นไม่เห็น ร่องรอยของโลหะแข็งเลยครับ จะเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย แต่จะมี จะมีคลื่นนะครับผมจะมีคลื่นนะครับพี่น้องมีคลื่นเอากล้องส่องดูจะมีคลื่นคล้ายๆกับคลื่น ตามพื้นผิวของใบมีดจะเป็นคลื่นตะปุ่มตะป่ำ แสดงว่าเป็นรอยตีนะครับผมตีมาจากค้อน มาจากค้อนมาจากเหล็ก จากฝีมือของคนในยุคนั้นนะครับผมยุคก่อนแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ เครื่องจักรแน่นอนอันนี้ผมสันนิษฐานนะครับผมเพราะว่ากล้องส่องดู มีดหมอของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกวยอย่างนี้นะครับ จะเป็นรอยขึ้นเป็นรอย มันมันไม่สม่ำเสมอเหมือนกับเรา ใช้เครื่องเครื่องจักรทำนะครับมันจะเป็นรอยปื้นๆเป็นขึ้นๆนะครับเป็นคลื่น ตะปุ่มตะป่ำนี้ครับแสดงว่าเป็นงานตีมือแน่นอนนะครับพี่น้องครับ อารัมพบทไปยาวนะครับผม นี่ครับคือเอกลักษณ์มีดหมอหลวงพ่อกวย ชัยนาทนะครับพี่น้อง ตรงโคนด้ามก็จะมี ด้ายนะครับมีมีด้ายสายสิญจน์บ้างเลยครับ ได้เชือกเป็นเชือกอ่าเป็นเชือกหรือว่าเป็นด้ายก็ว่าได้เชือกด้ายนะครับผม ผูกมัดตรงโคนตรงโคนด้ามนะครับ ส่วนด้ามก็เป็นด้ามไม้อ่าผม ผมสันนิษฐานแล้วว่าน่าจะเป็นไม้ พยุงนะครับน่าจะเป็นไม้พยุง ไม่พยุงตับควายก็จะเป็นพยุงฝ้ายนะครับอ่าพยุงฝ้ายไม่งั้นก็เป็นพยุงตับควาย เพราะว่าดูลักษณะไม้นะครับ ตรง ท้ายด้ามนะครับผมอุดด้วย ตะกรุดนะครับอ่าตะกรุด อุดด้วยตะกรุดทองคำว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านที่ให้ผมมานะครับผมมีดเล่มนี้ผมได้มาจากภาคเหนือนะครับได้มาจากเชียงใหม่ จากพี่ท่านหนึ่งครับท่านก็เป็นสาย เครื่องรางของขลังนะครับอยู่ทางเชียงใหม่ท่านให้มาท่านบอกว่ามีดเล่มนี้ได้มาจากพระ อาจารย์ของท่านอยู่ทางเชียงใหม่ ท่านก็ฝังตะกรุดทองคำนะครับ เป็นตะกรุดทองคำหรือทองเหลืองนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าผมไม่เก่งทางสายทองต้องไปให้ร้านทองเขา เช็คดูนะครับว่าเป็นทองคำแท้บริสุทธิ์หรือว่าเป็น ทองเหลืองนะครับ แต่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับขอให้เป็นมีดของพ่อกวย ครับผมมีดครูบาอาจารย์พระอริยเจ้าที่มี ฌานสมาบัติแก่กล้านะครับผม ก็ถือว่า สุดยอดแล้วครับได้มาเป็นบุญวาสนาของข้าพเจ้า <laughs> ว่าอย่างนั้นครับผมผมก็มีเล่มเดียวนะครับพี่น้องครับมีลักษณะแบบนี้ครับมีดหลวงพ่อกวย ความยาวเก้า เก้านิ้วครับเก้านิ้วครึ่งด้ามและฝักยาวเก้านิ้วครึ่ง เฉพาะใบนี้ก็ห้านิ้วพอดีครับ นี่ครับ ฝัก ก็จะแบบนี้นะครับฝัก ตรงนี้ไม่มีอุดอะไรนะครับไม่ได้อุดอะไรนะครับผม ฝักก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นสายปิ่นโต ในยุคนั้นก็เป็นอลูมิเนียมแหละครับเป็นอลูมิเนียม ส่วนมาก ทาง โรงงานผลิตเขาจะนำมาทำเป็นปิ่นโตนะครับ จวบจนปัจจุบันนะครับก็ยังมีนะครับผมมารวมเป็นสายปิ่นโตก็ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับผมว่าจะทำให้ไม่เกิด สนิมนะครับจะจะไม่มีสนิมนะครับผมถ้านำอลูมิเนียมมาทำ ครับปอกรัดมีด เห็นที่แรกผมนึกว่าของหลวงพ่อบุญมีนะครับ นึกว่า <laughs> เป็นมีดหมอหลวงพ่อบุญมีอันนี้ไม่ใช่ครับเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวย นี่นะครับ อักขระยันต์นะครับ อ่านเอานะครับใครอ่านออกนะครับ นี่นะครับ ด้ามก็เป็นด้ามไม้นะครับผมส่วนตัวผมว่าเป็นไม้พยุงนะครับเป็นไม้พยุง ดูลักษณะแล้วเป็นไม้พยุง ไม้พยุงตับควายก็จะเป็นพยุงปุยฝ้ายนะครับพี่น้องครับ นะครับเป็นไม้แห้งครับผม เป็นรอย แตกลานนะครับรอยร้าวรอยแตกลานเกิดจากกาลเวลาครับพี่น้องครับ ไม้นี้อายุ ของไม้โอ้โหหลายร้อยปีนะครับถ้าเก็บดีอยู่ อยู่กับเราได้หลายร้อยปีนะครับถ้ามันดูแลรักษา ทำความสะอาด ผมจะใช้น้ำมันมะกอกนะครับอันนี้ครับตรงไม้นี่ครับ ไม้นี้ใช้น้ำมันมะกอกนะครับพี่น้องครับเช็ดชโลมได้นะครับผมเช็ดดูแลทำความสะอาดให้อายุของไม้ได้ใช้นานๆได้อยู่กับเราหลายปีหลายร้อยปีนะครับ อาจจะไม่มีความร้าวความแตกง่ายๆนะครับพี่น้องครับ นำน้ำมันมะกอกนะครับเคยเห็นไหมครับน้ำมันมะกอกมีขายตามร้านค้าทั่วไปนะครับโดยเฉพาะร้าน มินิมาร์ทหรือว่า <laughs> เซเว่นต่างๆเข้าไปดูนะครับผมน้ำมันมะกอก มาชโลมเช็ดนะครับใช้สำลีเช็ดเช็ดตามไม้นะครับผม ส่วนใบนะจะใช้น้ำมันจันทร์นะครับส่วนใบจะใช้น้ำมันจันหอมชโลม ตรงไหนที่เป็นโลหะเป็นเหล็กใช้น้ำมันจันหอมนะครับชโลม อยู่กับเรานานนะครับ นี่เป็น ท้ายตะกรุดเป็นด้าม ตรงท้ายด้ามเป็นตะกรุดนะครับตะกรุดทองคำ ขยายดู นี่ครับ เห็นไหมครับ ตะกรุดทองคำท้ายด้าม อุดด้วยข้างครับน่าจะอุดด้วยข้างนะครับผมเหมือนกับโคนโคนกันมีดนะครับ อุดด้วยข้าง แล้วก็ฝังตะกรุดทองคำ ฝังตะกรุดไปด้วยนะครับจะเป็นทองคำหรือทองเหลืองอันนี้ ผมไม่รู้นะครับเพราะว่าคนที่ให้มาบอกว่าเป็นทองคำ ผมก็ยังไม่เคยไปให้ร้านทองได้เช็คดูนะครับว่าเป็นทองคำหรือว่าทองเหลือง แต่จะเป็นทองอะไรนั้นก็ไม่ผมไม่ได้สำคัญหรอกครับมันสำคัญอยู่ที่ว่า เป็นของ ครูบาอาจารย์ เป็นของพระอริยเจ้านะผมอริยสงฆ์อริยเจ้า ได้มาก็เป็นบุญวาสนาเป็นบุญโอ้โหบุญบารมีมากครับที่ได้มาครอบครองนะครับพี่น้องครับ สวยงามนะครับ ฝังตะกรุดอีกต่างหากผมชอบมากครับเล่มนี้ครับ ความยาวก็ห้านิ้วเฉพาะใบห้านิ้วรวมด้ามและฝักเก้านิ้วครึ่งนะครับ เป็นมีดที่ไซส์พอดีนะครับ ไซส์ขนาดมาตรฐานขนาดพกพาไม่ไม่ลำบากนะครับถ้าเก้านิ้วสิบนิ้วพกพาจะพอได้นะครับ เกินนั้นไปก็พกพาก็ หนักใจครับถ้าเดินทางไกลก็กลัวตำรวจตรวจค้นนะครับกลางถอกกลางทางกลางถนนหนทางนะครับพี่น้องครับ แต่จะพกใกล้ๆบ้านไม่เป็นไรครับผมพกใส่ย่ามใส่อะไรในบ้าน ใกล้ๆบ้านใกล้ๆในภายในตัวจังหวัดเราก็คงจะไม่มีอะไรนะครับ ตำรวจเห็นเขาก็เห็นยันเขาก็ รู้แล้วครับว่าเป็นมีดหมอ นอกจากจะไปเจอตำรวจที่ พูดจาไม่รู้เรื่องครับผมพวกที่หากินไปเป็นวัน เขาจะพูดจา ไม่รู้เรื่องก็จะ หาวิธีจับเราจนได้อันนั้นอ๋อ แย่ครับ แต่ไม่ไม่เคยเจอครับผมผมก็พกไปอยู่เรื่อยนะครับพกออกเดินทางไป โอ้ต่างจังหวัดเรื่อยนะครับไม่เห็นมีอะไรครับผม คงจะเป็นเพราะบารมีหลวงพ่อนะครับผม หลวงพ่อ ลุ่งหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยนะครับผม ท่านปกปักรักษาไม่ให้ อุปสรรคต่างๆมาก้ำกายได้นะครับมาขวางทางขวางถนนหนทางเราได้นะครับพี่น้องครับ ครับสวยสดงดงามครับผม นานๆทีออกออกมาชมนะครับให้พี่ๆเพื่อนชม ก่อนจะไปเที่ยวสงกรานต์นะครับพี่น้องครับท่านใดที่ หยุด เที่ยวสงกรานต์ที่เดินทางจะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่า เดินทางกลับจากกรุงเทพก็ขอให้ระมัดระวังนะครับพี่น้องครับช่วง ปีใหม่สงกรานต์นี้ก็ขอให้ พี่ๆเพื่อนพี่ๆน้องทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมว่ามาติดตาม เป็น เอฟ ซี ของ ศรัทธา channel ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเที่ยวสงกรานต์อย่างสนุกสนาน ขอให้ปลอดภัยทุกท่านครับ ขอให้สนุกสนานกับการเที่ยว ประเทศไทยเราเที่ยวเมืองไทยเราเงินจะไม่ได้รั่วไหลไปประเทศอื่นหรือว่าต่างประเทศนะครับพี่น้องครับ ช่วยอุดหนุน สินค้าไทยเราช่วยเที่ยวช่วยอุดหนุนสินค้าไทยให้บ้านเมืองเราได้ อยู่เย็นเป็นสุขให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนกับยุคก่อนๆที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม พบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ